ลุยกันต่อครับกับอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
และรอบนี้เรามา battle
และที่สำคัญนะครับข้อละสามคะแนน
แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบสำหรับทีมกอไก่
คะแนนเดียวเอง
หกต่อห้า
คะแนนเดียวเอง
คะแนนเดียวก็ชนะได้
มาลุ้นในรอบนี้ดีกว่าครับเชิญครับทั้งสองทีม
มาแล้วคู่พี่น้องกับคู่เพื่อนซี
โอ้
ดูซิใครจะคว้าเงินแสนไป
ครับผมทั้งสองทีมพร้อมนะครับ
ครับ
พร้อมแล้วเชิญชมคำใบ้ครับ
ตูนบอดี้สแลม
คำใบ้ของคุณตูมตามนะฮะคือตูนบอดี้สแลมครับ
สี่ท่านครับมือวางข้างปุ่มครับ
ครับ
พร้อมนะครับ
ครับ
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ตูนบอดี้สแลมครับ
สุดยอดมากเลยพี่ชาย
คุณไอ
ยังยังไม่ได้ถ่ายเลยเนี่ย
กด
อยากเห็นคน
ดูดีๆนะฮะ
อยาก ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ ใช่ครับพี่ชาย ช่วยกันก็ได้
คิดเหมือนกันเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะ
ขอคำเชื่อมกับตูนบอดี้สแลมหน่อยครับ
จริงๆเวลาคอนเสิร์ตเขาจะชอบพูดผมอยากเห็นคนไทยบินได้เขาจะพูดตลอดตลอดตลอดฮะ
เป็นเขาเรียกคำเป็นประจำตัวไปแล้วครับ
ใช่
คืออยากจะให้มีความฝันและอยากจะ
อ๋อ
ครับ
ให้ไปให้ถึง
ถูกต้องครับ
บินสู้ไปกับความฝัน
ไปข้างหน้าครับ
ที่ไปยืนแบบว่าปลายเวทีแล้วแบบว่าตูนเชื่อฮะ ตูนอยากเห็นคนไทยทุกคนบินได้ฮะ ขอเสียงคนไทยหน่อยได้ไหม
พี่เจมไม่เหมือนตูนบอดี้สแลมเท่าไหร่นะคะ
พี่ตูน เหมือนใครครับ
เหมือนสันนิบาต
ว้าว
ฮะ
เราเราเราข้างเดียวกัน
อ๋อข้างเดียวกัน
ข้างเดียวกัน
น้องลืม
เอาล่ะตอบถูกข้อนี้รับสามคะแนนแน่นอนนะครับ
ครับ
แซงเลย
ตอบมาแล้วครับว่าผมอยากเห็นคนไทยบินได้เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เป็นคำพูดของนักร้องชื่อดังมากๆคนหนึ่งครับผมที่พูดอยู่บนคอนเสิร์ตนะครับนั่นก็คือ คำพูดของพี่ตูนบอดี้สแลมครับผมเขาบอกว่าผมอยากเห็นคนไทยบินได้ครับผม
อ่า
เป็นแฟนคลับพี่ตูนไงก็แบบเวลาไปชมคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะไปดูเลยก็จะมาตลอด
ใช่ ทั่วประเทศ
เอาล่ะตอนนี้นะครับทีมขอไข่เพิ่งจะนำมันครั้งแรกนะครับก็คือแปดต่อหกนะฮะแต่คุณอย่าเพิ่งย่ามใจไปเพราะว่าคำต่อไปคำละสามคะแนน เพื่อความฝันของเราการเปิดร้านเสื้อผ้าไซส์
ค่ะ
เอ็กซ์ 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 แอล
คุณพ่อเรารออยู่ที่นู่น
Yeah.
ใช่ครับเราจะบินแบบคุณพ่อครับ
ดีมากครับ
เราจะบินได้นะ
ได้เลย
เอาละสี่ท่านครับสามคะแนนนี้พิชิตไม้ได้ครับทั้งหมดวางมือไว้ข้างปุ่มครับ
ครับครับ
และไปดูคำใบ้ครับ
ช่วยกันนะ
จำแทบไม่ได้
เป็นคำใบ้สั้นๆเลยนะครับจำแทบไม่ได้
ผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ keyword คือจำแทบไม่ได้ เอาแล้ว ไม่ทันแล้ว
มั่นใจแล้วทำไมไม่กด
โอ้ยประเทศนี้เนี่ยนะคะมันเหมาะกับหนูมากๆเลย
คือ
ประเทศเกาหลีใต้
โอ้ยทำไมอ่ะไปประเทศนี้แล้วมันจะจำแทบไม่ได้เหรอ
อายาเซียคือเลย ใครไปประเทศนี้กลับมาเนี่ยนะคะอาจจะต้องทำบัตรประชาชนใหม่
ทำไมอ่ะ
จำหน้าเก่าไม่ได้เลย
เออก็ล่าสุดผมเดินที่ตึกแกรมมี่
ครับ
ผมเดินสวนกับบุกโกะเดินไปเลยอ่ะ จำมันไม่ได้แล้วตอนนี้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ
จำไม่ได้
ใช่ค่ะ
มันใหม่หมดเลย ใหม่ไม่
ใจร้ายจัง
ใหม่ไม่ธรรมดาเดินตึงเลย
พี่เขาอาจจะแบบนอนน้อยหรือเปล่า
จำแทบไม่ได้ แต่ตอบมาแล้วนะครับว่าประเทศเกาหลีใต้
ค่ะ
ถ้าตอบถูกสามคะแนนเป็นของเรา
สามคะแนนเป็นของเรา
สามคะแนนบวกจากหกเป็นเก้านะครับ
ค่ะ
ตอบผิดฝั่งเรามีสิทธิ์ตอบฮะ
ครับครับ
มีอักษรเพิ่มด้วยนะครับ
ครับจะผิดอีกเหรอ
ใช่ไหมคะ
ผิดเลย
ประเทศเกาหลีใต้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ
เป็นที่ที่ใครที่ได้ไปนะคะกลับมาปุ๊บจำแทบไม่ได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยนะคะนั่นก็คือ เกาหลีใต้ ไงอันยอเซโย
ยังเซโยด้วยนะยังเซโย
เป็นคนใบ้ที่อารมณ์ดีมากๆนะครับผมเวลาเจอซาร่าทุกวันนี้ไม่พูดธรรมดาแล้วนะฮะเวลาพูดแบบพี่เจมส์คะ หนูจะไปเกาหลีใต้ค่ะ
เราต้องมีท่าทางตลอดเวลา
ท่าเยอะท่าเยอะ
ครับผมเอาละครับตอนนี้คำต่อไปคำละห้าคะแนนครับนั่นหมายความว่าทั้งสองทีมต้องการอีกคนละสามคำครับ
พร้อมแล้วครับสี่ท่าน ความฝันของเราอยู่ที่ตัวเราเองนะฮะ
ครับ
ถ้าพร้อมแล้ว ฟังคำใบ้จากผมนะครับข้อนี้นะครับ คำใบ้ของคุณทั้งสองทีมคือ หมี่เกี๊ยว
เป็นคำว่าอะไรได้บ้างผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
หมี่เกี๊ยวนะครับ แล้ว
อะไรวะเนี่ย
มา
ว่าไปเจ๊
มาค่ะ
มาค่ะ
ว่าไป
คุณทรายตอบว่า
ผักกวางตุ้งค่ะ
คือเป็นคนกินผักบ่อยไง
ป้าเป็นคนกินบะหมี่บ่อย
แล้ว เอากินบะหมี่บ่อยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกวางตุ้งอ่ะ
ก็บะหมี่จะใส่ผักกวางตุ้ง
อ่า
ค่ะ
เราก็เลยกินกวางตุ้งด้วย
ไม่เรากินแต่บะหมี่
ตอบถูกรับห้าคะแนนนะครับ
ค่ะ
ผักกวางตุ้งเป็นคำตอบที่
เอาแล้วครับสถานการณ์ตอนนี้น่าหนักใจแทนทีมขอจริงๆครับเพราะว่าทีมกอนำห่างออกไปทุกทีและเพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนทีมกอต้องการอีกเพียงสองข้อเท่านั้นในขณะที่ทีมขอต้องการอีกถึงสามข้อเกมในวันนี้จะจบลงอย่างไรต้องไปชมกันต่อครับ
ตอนนี้บีบคั้นทีมขอไข่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้กอไก่สิบสี่คะแนน ในขณะที่ทีมของคุณยังย่ำอยู่กับที่นะฮะ
ขีดเส้นใต้ค่ะคำว่า
ย่ำอยู่กับที่ครับ
อย่าให้เขามาถากถางเราแบบนี้เลยนะครับกรุณาทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ได้เลยฮะ
เอิร์ธทำอะไรสักอย่างได้ไหม
ได้เลยครับ
ข้อต่อไปเราต้องกดตอบไหมนะ
ผมได้ผมเป็นคนกดเองรอบนี้แหละ
โอเคกอไก่พร้อมนะครับ
พร้อมมาก
ถ้าพร้อมแล้วคำใบ้คำต่อไปคือ ขว้าง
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 ห้าคะแนนนะครับข้อนี้สำคัญสำหรับทุกทีมนะครับผมขอคำปริศนาครับ แลกสอนมาครับ
ขว้างครับ กดก่อนไหมเอิร์ธไอซ์กดก่อนไหม
ทีมกอดีใจกันสุดเหวี่ยงเลยครับที่กดตอบได้ก่อนในขณะที่ทีมขอกดเสียได้สุดๆที่พลาดกดไม่ทันในข้อนี้ว่าแต่ว่าคำตอบที่ทีมกอคิดไว้จะถูกหรือไม่ไปฟังชัดๆกันเลยครับ
แล้วทำไมไม่กดก่อนก็บอกให้กดก่อน ก็บอกให้กดก่อนไง
อ่ะทุกคนฟังทีมกอไก่หนึ่งสองสาม
สาวน้อยตกน้
ไม่ถ้าตอบถูกจากสิบสี่จะเป็นสิบเก้าเล่นอีกคำเดียวเข้าสู่รอบล่าแสนเลย
ในขณะที่ขอไข่ยังต้องการสามคำเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
มาดูข้อนี้ครับคำว่าสาวน้อยตกน้ำจะได้ห้าคะแนนหรือเปล่าสำหรับทีมกอไก่นะครับ สาวน้อยตกน้ำเป็นคำตอบที่
ไม่พลาดครับทีมกอทำคะแนนนำห่างเลยครับตอนนี้ถึงตรงนี้ทีมกอต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกมในขณะที่ทีมขอยังคงต้องการอีกถึงสามข้อเพื่ออยู่ในเกมหลังชนฝาแบบนี้ทีมขอจะพลิกเกมได้หรือไม่ไปลุ้นกันต่อครับ
ตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงแล้วนะฮะกอไก่เล่นอีกแค่คำเดียวเข้าสู่รอบล่าแสนเลยขอไข่ครับคุณยังเหมือนเดิมนะฮะสามคำนะฮะคุณไม่มีโอกาสที่จะแพ้อีกแล้วนะครับคุณพลาดไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
ให้ผมเรียกแท็กซี่เลยไหมครับ
ไม่ต้อง
ทำไม
เดี๋ยวเรียกเอง
โอ้โห
อ่ะมาดูครับข้อนี้นะฮะกอไก่เพื่อปิดเกมนะครับขอไข่เพื่ออยู่ในเกมนะฮะ
ครับ ครับ
และนี่คือคำใบ้ของคุณครับ แหกปาก
อ๋อ
แหกปาก
กอไก่เพื่อปิดเกมขอไข่เพื่อให้อยู่ในเกมผมขอคำปริศนาครับ และนี่อาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายของขอไข่ก็ได้อักษรมาครับ
แหกปากครับ
หยุดนะอย่าเพิ่งกดนะหยุดก่อน
รู้ไหมรู้กดก่อนเลย
เฮ้ยยังไม่หยุดก่อนนะ
เอาแล้วไงครับทีมกอกดตอบได้ก่อนซึ่งก็ดูเหมือนพวกเธอมั่นใจในคำตอบเอามากๆซะด้วยคำตอบนี้จะพาพวกเธอผ่านเข้าสู่รอบล่าแสนได้สำเร็จหรือไม่ไปฟังคำตอบกันครับ
โอ้ย
รู้แล้วห้องคาราโอเกะค่ะ ร้อง
เฮ้ยรู้ได้ไง
เดี๋ยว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 นะครับเดี๋ยวนะครับอะไรนะครับคำตอบ
ร้องคาราโอเกะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้บอกไปแล้วอะ
คำตอบแรกที่คุณทรายตอบมาคือห้องคาราโอเกะนะครับ เราจะยึดที่คำตอบแรกเท่านั้นนะครับห้องคาราโอเกะนะฮะ ตอบถูกเข้าสู่รอบล่าแสนตอบผิดขอไข่
ถูก
มีสิทธิ์ตอบโดยมีอักษรเพิ่มนะฮะ ห้องคาราโอเกะเป็นคำตอบที่
ทีมกอตอบพลาดไปอย่างน่าเสียดายจริงๆครับจึงเปิดโอกาสให้ทีมขอได้ตัวอักษรเพิ่มและได้สิทธิ์ในการตอบข้อนี้ไปว่าแต่ว่าทีมขอจะคว้าโอกาสนี้ได้หรือไม่อยู่ที่คำตอบนี้ครับ
ไม่เป็นไร ให้โอกาสเขาบ้าง
ใช่
ไหนๆเขาก็ไม่ได้พูดนานแล้ว
ใช่
ผมขออักษรเพิ่มครับ
ตั้งใจอ่อย
อุ้ยอะไรวะเนี่ยปิดตาข้างหนึ่งเลยแล้วตอบ
โอ้โห
ยังไงเนี่ย
ตอบครับ
ร้องคาราโอเกะคือเราไม่ควรอยู่ คือเราต้องอายอ่ะเราพูดจริง
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายเขาผิดเอง
อ๋อใช่
เขาผิดเอง
ครับครับครับ
หรือจะไม่เอา
เออไม่เอาก็ได้นะ
เอาเอาไม่ยอมร้องคาราโอเกะครับ
ยืนยันคำตอบว่าร้องคาราโอเกะเป็นคำตอบที่
ในที่สุดเป็นทีมขอที่ได้คะแนนในข้อนี้ไปครับถึงตรงนี้พวกเขาต้องการอีกสองข้อเพื่อเข้าสู่รอบล่าแสนแต่ว่าในขณะที่ทีมกอยังคงต้องการอีกเพียงข้อเดียวเท่านั้นเพื่อปิดเกมศึกครั้งนี้จะจบลงเช่นไรไปลุ้นกันต่อครับ
เกมยังไม่จบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับเรายังมีโอกาสปิดเกมอยู่กับคำนี้
ใช่ค่ะ
ส่วนเขาเนี่ยยังต้องเหลืออย่างน้อยสองคำเลย
ใช่
สบายสบาย
กอไก่เพื่อปิดเกมขอไข่เพื่ออยู่ในเกมเหมือนเดิมนะครับ คำใบ้ของคุณคือ ส่อง
ส่อง
โหอันนี้ทำ
เพื่อปิดเกมกอไก่ครับขอไข่ไว้อยู่ในเกมนะครับผมขอคำปริศนาครับ
ผู้หญิงอาบน้ำอะไรวะ
อักษรมาครับ
ขอไข่จะให้กอไก่กดก่อนไม่ได้แล้วนะครับ
กดแล้วกดแล้ว
ในช่วงเข้าได้เข้าเข็มแบบนี้ทีมขอกดตอบไม่ทันอีกแล้วครับว่าแต่ทีมกอที่ดูมีสีหน้ามั่นใจเช่นนี้จะปิดเกมได้สำเร็จหรือไม่ไปฟังคำตอบกันครับ
กระจกมองข้างค่ะ
ตอบมาแล้วครับว่ากระจกมองข้างถ้าคุณตอบถูก การเข้าสู่รอบล่าแสนของคุณนะครับ จะเกิดขึ้นทันที แต่ถ้าเกิดตอบผิดขอไข่จะมีสิทธิ์ตอบและได้อักษรเพิ่มนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับว่ากอไก่ตอบมาขนาดนี้ขอไข่ยังงงอยู่เลยนะครับ เอาละครับคำตอบของคุณคือกระจกมองข้างจะพาคุณเข้าสู่รอบล่าแสนได้หรือเปล่า กระจกมองข้างเป็นคำตอบที่
ทีมกอไก่นะครับเข้าสู่รอบล่าแสน วันนี้ขอบคุณด้วยนะครับคุณไอซ์คุณเอิร์ธครับ